สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาติดตามเรื่องของ เงินดิจิทัล 10,000 บาท แจกผ่านแอปทางรัฐ ซึ่งหลายคน กำลังให้ความสนใจ เรื่องเงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่ทางรัฐบาล จะ แจกให้กับพี่น้องประชาชน รวมถึงผู้ประกันตนทุกๆคน ซึ่งตอนนี้แอปทางรัฐของทางรัฐบาล หลายคน คงจะโหลดแอปทางรัฐ และ เข้าไปยืนยันตัวตน ซึ่งหลายคน มีคำถาม ค่อนข้างเยอะ เรื่องของ ลงทะเบียน รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านแอปทางรัฐ หลายคน ได้ทำการยืนยันตัวตน ตามระบบ ขั้นตอนของแอปทางรัฐเป็นที่เรียบร้อย หากท่านสังเกตดู เมนู นโยบายของทางรัฐบาล ท่านกดเข้าไป แล้ว ท่านจะเห็นดิจิทัลท่านกดเข้าไป จะขึ้นหน้าต่าง เตรียมพบกันเร็วๆนี้ ลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งแน่นอนครับทางรัฐบาลกระทรวงการคลัง ได้ชี้แจงเปิดเผยเป็นที่ชัดเจน เริ่มให้ลงทะเบียน 1 สิงหาคม 2567 ที่ใกล้จะถึงนี้แน่นอน สำหรับการลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้น ทางรัฐบาล แบ่งเป็น 3 กลุ่ม ซึ่งกลุ่มแรก กลุ่มที่ 1 ที่ทางรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียน ผ่านทางแอปทางรัฐของทางรัฐบาล ได้แก่ กลุ่ม ประชาชน กลุ่มผู้ประกันตน ที่มีสมาร์ทโฟน ที่มีโทรศัพท์มือถือนั่นเอง ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนเป็นกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่ 1 และต่อมากลุ่มที่ 2 ก็จะเปิดให้ประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียน ถัดจากกลุ่มที่ 1 ถัดจากกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 3 จะเปิดให้ พ่อค้าแม่ค้าได้ลงทะเบียน ผ่านแอปทางรัฐ และที่สำคัญ ตอนนี้ล่าสุด ก็มีข่าวว่าเงิน 10,000 บาทนั้น สามารถ ถอนออกมาเป็นเงินสดได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เรื่องเงินดิจิทัล 10,000 บาท วันพุธที่ 24 ที่ใกล้จะถึงนี้ ทางรัฐบาลจะมีการแถลงอย่างชัดเจน ถึงเงื่อนไข ชัดเจน ขั้นตอนและวิธีการจ่ายเงินชัดเจน อย่างไร 24 ที่ใกล้จะถึงนี้ เตรียมฟังรัฐบาลแถลง ซึ่งแน่นอนครับ เรื่องเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้น ประชาชนผู้ประกันตนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และน่าจะรับเงิน 10,000 บาทตามที่ทางรัฐบาลได้พูดคุยได้สื่อสาร ครั้งแรก ท่านจะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ไตรมาสที่ 3 หรือประมาณช่วงเดือนตุลาคม อย่างไรต้องรอฟังจากปากของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หรือนายกเศรษฐาทวีสิน วันที่ 24 นี้ เตรียมฟัง หากมีข่าวอัปเดต อย่างไรจะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube HR Channel หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ด้วยนะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อไปขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ